พักผ่อนด้านหลังเวที เชิญสาวงาม 24 พาเพื่อนมาก่อนเลยครับ เอาล่ะคุณอ้อมครับ ในช่วงเวลานี้ ถือว่าการแสดงเนี่ยก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้เราได้เห็นถึงความงามของศิลปะวัฒนธรรม เวลาเราไปที่ไหนๆเนี่ย
ค่ะ
เวลาได้มีโอกาสไปติดตามการแสดงนะครับ อย่างล่าสุดหลายคนได้มีโอกาสติดตามที่จังหวัดลพบุรี อย่างนี้เป็นต้นก็จะได้เห็นประเพณีวัฒนธรรม
ค่ะ
หรือแม้แต่จังหวัดอื่น ๆ ด้วยที่มีการจัดงาน น่านเองก็ไม่เป็นสองรองใคร เพราะฉะนั้นแอ่วน่านได้ตลอดทั้งปีนะครับ แอ่วน่านได้ทุกฤดูกาลอย่างคำขวัญของบ้านเราก็พูดกันมาตลอดแล้วครับ คุณอ้อมว่าแข่งเรือลือเลื่อง
เมืองงาช้างดำ
จิตรกรรมวัดภูมินทร์ครับ
แดนดินส้มสีทองค่ะ
เรืองรองพระธาตุแช่แห้ง และนี่คือเมืองมงคลคนใจดี ใกล้สู่เทศกาลของวันพระด้วย และก็เทศกาลไหนๆก็มีความสุข
ค่ะ
แม้กระทั่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะครับ Happy Chinese New Year Happy Chinese New Year Festival 2024 เห็นไหมครับ
ค่ะ
ทุกๆฤดูกาลทุกๆเทศกาลเราก็มามีความสุขที่เมืองน่านได้ ขอมอบบรรยากาศแห่งความสุขของการแสดงอีกหนึ่งชุดการแสดงเป็นความสุขให้กับทุกท่านที่ลานรวมใจ และคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
การแสดงชุดต่อไปการแสดงจากลูกหลานชาวจังหวัดน่านมาในการแสดงชุดชื่อว่าเพลงแรมค่ำแรมขึ้นหมู่เฮาพี่น้องชาวดอยขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงด้วยค่ะ
เชิญครับ
Từ yêu sao bê cháu lời bà xia na tôi mù bò bò buồn ra cha tia mong lo cứ tin anh cha tôi cũng bê mò yêu sẽ từ chúa kênh chúa kênh chúa nhà đồ tu lu hai cái tia lo dễ sao mò ô ô ô. Mong trong chia cha bờ tao trong 我啥切切，从有人的代念木给都是先 bling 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 bling。谢一笑谢飞，战剑天剑从大地，舍得莫给荣谢，离破有一句我接，离破有一句我接。梦梦啊，得老比路海边，月在西在的上边，月出在杭州西，只有tu để tới lo xia，只用高了却些容，只用高了却些容。太个梦呀沙呀沙，只走进这，有的木我高年切，有几走我路些黑，有几走我路线靠，有路高木多路老，老妈梦啊。
และนี่ก็คือความสวยงามทางวัฒนธรรมค่ะ ที่ส่งผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการแสดง การแต่งกาย ภาษาพูดหรือวัฒนธรรมเรื่องราวของอาหารการกินก็ด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้เรียกว่า นอกจากเราจะได้มาชมความงามของสาวงามทั้ง 4 ชนเผ่าแล้ว เรายังได้มาชมเรื่องราวของการแสดงทางวัฒนธรรมที่หาชมได้ยาก ที่ส่งผ่านให้เราได้ชมเป็นการสืบทอดนะคะ ประเพณีอันดีงามด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ทักทายไปยังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ชมไลฟ์กันอยู่ค่ะ โอ้โห ตอนนี้ก็ยังคงคึกคักเป็นกำลังใจให้กับสาวงามทุกหมายเลขด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้ค่ะ ถ่ายทอดสดนะคะผ่าน 2 เพจหลักด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่นี่เมืองน่าน หรือประชาสัมพันธ์จังหวัดน่าน และก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่รับชมอยู่ด้วยรวมถึงนะคะ ทุกท่านที่อยู่บริเวณลานรวมใจเชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือแห่งนี้ด้วยค่ะ เหลือเวลาเพียงอึดใจเดียวเท่านั้น เราก็จะได้ทราบแล้วล่ะค่ะว่าค่ำคืนนี้ เวทีแห่งเกียรติยศ เวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ สาวงามหมายเลขใดจะเป็นผู้ครองนะคะ รางวัลธิดาดอยประจำปี 2567 ค่ะ
ในช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่กรรมการกำลังเร่งรวบรวมผลคะแนนอย่างต่อเนื่องนะครับ เราจะใช้โอกาสอันสำคัญนี้ในการที่จะมอบของที่ระลึก
ค่ะ
ขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง
ค่ะ
10 ท่าน ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มบุคคลที่มีความสำคัญในการเลือกให้คะแนน
ค่ะ
ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมให้กับสาวงามในครั้งนี้ โอกาสนี้ครับจะได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้ให้เกียรติมอบของที่ระลึกขอบพระคุณทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านบนเวทีครับท่านผู้ว่าจะใช้โอกาสนี้ในการมอบของที่ระลึกขอบพระคุณกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 10 ท่านก่อนในช่วงนี้ครับเป็นการมอบของที่ระลึกให้กำลังใจซึ่งกันและกันในช่วงเวลานี้ขอบคุณอย่างเป็นทางการด้วยนะครับทุกท่านครับ
ค่ะ
เราจะเริ่มมอบของที่ระลึกและสักครู่หนึ่งก็จะประกาศรางวัลต่างๆอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะมีธรรมเนียมอย่างหนึ่งในการมอบรางวัลของธิดาดอยในแต่ละรางวัลก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เราจะให้สุภาพสตรีเป็นผู้ที่จะมอบรางวัลสายสะพายนั่นเองนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ว่าชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ครับผู้ว่าราชการจังหวัดน่านด้านบนเวทีเรียนเชิญท่านแรกที่รับมอบของที่ระลึกครับท่านประธานคณะกรรมการตัดสินในครั้งนี้ท่านอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดเรียนเชิญท่านวิทยานินทมรนะครับเรียนเชิญครับ
ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทั้ง 10 ท่านนะคะ ที่วันนี้ทำงานอย่างหนักหน่วง เพื่อให้เราได้ทราบผลคะแนนว่าใครคือธิดาดอยประจำปี 2567 ค่ะ
เรียนเชิญต่อเนื่องนะครับท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่านครับ
ขอเรียนเชิญท่านสุภาสินีงามธุระ ท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่านค่ะ
ให้อยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ เรียนเชิญต่อเนื่องนะครับ ท่านรองศึกษาธิการจังหวัดน่าน ดร.สุวรินทร์ เพ็ญธัญการครับ กรรมการท่านถัดมาครับ เรียนเชิญครับ ท่านรองศึกษาธิการจังหวัดน่าน
ท่านถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญท่านธนวรรณชุมแสง ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านค่ะ